สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมาทำการ รีแอค คลิป innisfreeXtutoryim จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ก็วันนี้นะครับผมเรามีโอกาสได้มา react คลิปของลูกอีกรอบหนึ่งเออได้มา react อีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่เรารู้สึกว่าชุดมันอึดอัดอะเราควรทำยังไงดีเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับผม ปริง มุสวัสดีจ้ามุสวัสดีครับผมมุกูมุกูนะ อู้ เจ็บบ่ <laughs> ก็ไปแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือไปแต่งตัวเป็นมุยิมไม่ได้อยากเป็นมุยิมแต่อย่างใดแต่แค่ อยากมีเตอร์เป็นของตัวเอง <laughs> ก็ต้องขอบคุณอาสมุดนี้นะครับผมที่เราบ่นอยากใส่เราก็ได้ปั๊บทันทีนะครับผมจากพี่แสงของเรานะผมขอบคุณพี่แสงด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไป react กันดีกว่าว่าการที่เขาเนี่ยมาสัมภาษณ์งานเป็นพนักงาน Innisfree เนี่ยเขาต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วติวเตอร์จะหล่อขนาดไหนมูยิมจะ น่ารักขนาดไหนและฮา ขนาดไหน <laughs> ไม่การเสียเวลาไปดูกันเลยจ้าฮูฮู <laughs> ตอมอรีแอค innisfree
เออวันนี้วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้มาสัมภาษณ์งานที่ Innisfree ครับ
เออ
ผมพวกเราสองคนกำลังจะมาสมัครงานเป็นพนักงานขายของ Innisfree นะครับผม
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ นี่คือการสัมภาษณ์งานครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับ
ตอนนี้พวกเราสองคนก็กำลัง
ตัวสิบขวบมากเลยอะ
เดินไปยังห้องสัมภาษณ์
ตัวสิบขวบมากเลยอะ
ใช่ ตอนนี้ใจหนาวๆลุ่มๆรู้สึก
<laughs> อะไรคือเจนหนาวๆลุมๆวะ
ตื่นเต้น ตึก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 ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ว่าจะผ่านไปได้ไหมครับ
ได้แน่นอน
ได้
ต้องได้ใช่ไหมใช่
ต้องได้ยิม
สู้ๆครับทุกคน
โอเคครับผมไปกันครับ
ไปเถอะ
สิ่งเจ้าเจ้าเนี่ย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อยิมปริญญากรครับ
สวัสดีครับผมติวเตอร์กรภัทรครับผม
เอ่อมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับงานขายมาก่อนบ้างคะ
ผมเรียนด้านนี้อยู่แล้วครับก็คือเรียนด้านบริหารธุรกิจครับผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้ด้านการเงินการตลาดอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็เคยช่วยทำงานช่วยเหลือกิจการที่กำลังมีปัญหาอยู่ครับผม
น่ารัก
ครับ ส่วนของผมการขายก็รู้สึกว่าซึมซับตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนโตนะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยชอบไปช่วยที่บ้านขายของแบบว่าแบบ
อะไรวะอะไร อะไร อ้า ว
ซึมซับจากปู่กับย่าในการขายกับลูกค้าบ้างก็ซึมซับตั้งแต่ตอนเด็กจนตอนโตส่วนตอนโตก็มีเรียน marketing การตลาด แล้วก็อ่านหนังสือการขาย แล้วก็พัฒนาตัวเองช่วงนั้นครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูใบสมัครงานกันสักนิดนึงเนาะรู้ใช่ไหมคะทำงานที่นี่ต้องรู้เกี่ยวกับ
อุ้ย อุ้ยชุดรูปหล่อเลย
Innisfree รู้อะไรเกี่ยวกับ Innisfree บ้างคะ
เจจูไอแลนด์ครับ
อุ้ย เจ๊
เราเคยไปกับ
โอ้ย ติวเตอร์สิบขวบมากเลยสิบขวบสิบขวบสิบขวบอ่ะโอ้
เชจูไหมคะ
ไม่เคยครับ แต่เคยใช้ชาเขียวจากเกาะเจจู
อ่า
ส่วนผมก็ไม่เคยครับแต่พอรู้ว่ามีส้มฮาลาบูฮะ
ใครของ
เอาผิดใช่ไหม
<laughs> ฮาลาบง ฮาลาบู
บงฮัลบง
ฮาลาฮาลาโบ
ส้มฮัลลาฮาลาบง
ฮันลาบงเฉยๆฮันลาบง
อ๋อ อ๋อส้มฮาลาบง
เออ
โอเค แล้วก็ของผมนะครับเออไม่เคยไปเหมือนกันครับแต่ว่ารู้จักส้มฮัลลาฮาลาบงฮะ
ยิ้ม ยิ้ม คือถ้ามันไม่ผิดอ่ะ มันไม่ใช่ signature ยิม ยิมเป็นคนที่ขายความน่ารักแบบนี้อยู่แล้ว ทุกคนตอมอเชื่อได้เลยว่าแม่ๆหลายคนที่โดนยิมตกโดนเพราะอย่างนี้แหละ
อืมส้มฮัลลาบงนี่แพงมากเลยนะคะหมิวเคยกินแต่ส้มใส่น้ำผึ้ง
ครับส่วนผมชอบกินอะไรที่มันเป็นยูนิค
อะไร
แซ่บแล้วรู้จักสินค้าขายดีของ
keyword คอร์
Innisfree บ้างไหมคะ
ดูครับ ตัว Green Tea Seed Serum ครับผม จะเป็นการช่วยเติมน้ำให้ผิวครับทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงครับผม
แต่ตัวนี้เป็นตัวโปรดของผมเลยครับทำให้ผมเนี่ยมีผิวหน้าที่อิ่มน้ำแล้วก็นุ่มนิ่ม
อะไร อะไรนู่นนี่
จริงหรือเปล่าไหนขอลองสัมผัสหน่อย
ต่อหน้ากรรมการเลยนะ
แต่หน้ากรรมการเลยนะ
สัมผัสหน่อย
ต่อหน้ากรรมการเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะถือว่ารู้จริงใช้ได้ไหนลองบอกอะไรเกี่ยวกับ Green Tea Seed Serum สิคะ
ครับผม ตอนเช้าผมเห็นบน บี ที เอส ครับผม
ใช่ที่บนเครื่องบินหรือเปล่าครับ
เครื่องบินเลยล่ะ รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าแต่ว่าเราพกตัว ชุบตัวนี้มาครับ
อะไร
น่ารักไหมครับ
น่ารักมาก ชึบ เฮ้ย ใครน่ารักกว่ากันครับผม
อ่ะ
ได้ยินว่าติวเตอร์ยิมเนี่ยมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการเต้นใช่ไหม
จีจ้ะ
อืมยังไงรบกวนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ครับผม
เชิญเลยค่ะ
เต้นก่อน
มา
อ่า
อ่ะ มันจะมา อ๋อจะนะ เย่อะไรเออเย่
เออ
เกี่ยวอ่ะเกี่ยวอ่ะ
ถึงคิวยิมแล้วแหละ
อะไร
ว่า
ว่า
ยิมขอ test หนึ่งรอบ
อ่ะได้
โอเค
ซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อนใช่ไหมอืม
ได้ค่ะได้ได้
เริ่มยังไงนะ
ท่อนฮุกหรือท่อนแรกอะคะ
ไอ้ไอ้ท่อนเนี่ย
เต้น Eleven เหรอ
나는 저는 나는 일어나 새로운지 Hey!
ฉันคาดหวังว่าต้องเป็น Eleven
ตะปูโนโน
เริ่มตั้งแต่
โอ้
อะไร
รู้จริงรู้จริงนะ
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
โอเค one สองสาม ซึบซึบซึบ
ซึบซึบ
ซึบ
ตั้งกูมือกูแกเฮอีบางจะเนี่ย
หนูเต้นไม่ได้
ขอเชิญกรรมการ
เอาถูกค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาซ้อมกัน
ท่ายากท่ารวมเลยแบบ ทุกวิอ่ะ
อ่า You make me feel like eleven ได้
เต้นไม่ได้
ยับ
อ่า ฉันให้คะแนนมุยิมเยอะกว่า เพราะว่ามุยิมเต้นเพลงที่ฉันชอบถึงฉันจะเป็นโซวอนแต่ฉันก็ชอบเพลงนี้นะจ๊ะ
โอเค ปกติเนี่ยมีคติประจำใจไหมคะ
มีครับก็คือไม่มีสิ่งไหนที่ผมทำไม่ได้ครับ
ครับของผมก็คือเกิดมาครั้งเดียวต้องใช้ชีวิตให้คุ้มครับผม
เออ เอ อ
ใช้ยังไงให้คุ้มอะคะ
วิ
ก็มีกินให้คุ้ม นอนให้คุ้ม แล้วก็ช้อปปิ้งให้คุ้มครับผม
อะไร keyword ครบ
ชอบอะไรเหรอครับ
ก็ต้องช็อป Innisfree คุ้มค่าที่สุดในโลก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 
เลิกเลิก
โลกโลกขายของกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอผมไม่ยอมเฮ้ย ช็อปที่ Innisfree อ่อนโยนเพิ่มความชุ่มชื้นถึง เจ็ดร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
อะไร
อ่ะพอค่ะ คุณสองคนเก่งมาก
เออใช่ใช่
ขายเก่งขายเก่งเวอร์
ถ้าเป็นพนักงาน Innisfree จะมีวิธีเรียกลูกค้ายังไงคะ
สบายมากครับจัดการ
เออ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ Innisfree นะครับก็มีอะไรสามารถสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นลองขายสินค้าตัวนี้ให้ดูเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่ะ อันนี้ของยิมนะคะแล้วก็อันนี้ของติวเตอร์
ครับ
ครับผมได้ครับผม
เริ่มที่ยิมได้เลยค่ะ
ครับตัวนี้คือเรตินอลช่วยรักษาสิวทุกประเภทเลยนะครับตัวเดียวจบเลยนะครับส่วนตัวนี้คือ เกาะเจจูนะครับไม่
ยกมาทั้งเกาะแล้วนะครับผม
เกาะแล้วเนี่ยโอเคโคนภูเขาไฟมาร์คโคนภูเขาไฟจากเกาะเจจูนะครับก็สามารถมาร์คภายในห้านาทีจบครับสามารถเติมด้วยกับมาร์คหน้าเพิ่มสารอาหารให้กับผิวให้เรามีแบบความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ
เกาะ เจจูเออ ยิมชอบยิมชอบมาร์คแพร
ขอบ้างนี่ครับก็จะเป็น No Sebum Cushion Powder นะครับก็จะเป็น cushion คุมมันนะครับก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับคนเป็นสิวก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ
เอ้ยน่ารัก
ดิว
ดี
ดีวีโกลดี
ดิว
อ่า
ใช่ครับ
อันนั้นแหละครับผมก็เป็นลิปที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ปากนะครับผม
ลูกฉัน
ลองหน่อยไหม
โอเคปากกำลังขาดความชุ่มชื้นอยู่พอดี
อะไร keyword คม
อ่า
โอเคก็คือชุ่มชื้นขึ้น
งั้นขอลองโคนบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยิ้ม
น่ารักมากค่ะพี่
นี่ถ้าเป็นลูกค้านะแบบจ่ายหมดตัวเลย
ใช่ไหม
พูดให้หมด
คณะกรรมการซื้อไหมครับ
ซื้อค่ะเอามา
ซื้อค่ะ
ซื้อใช่ไหม
เอามา
หมายถึง
ซื้อซื้อ
ซื้ออันนี้แหละอันนี้
อ่า
อันนี้เลย
โอเค
เอาอันนี้เลยเอาอันนี้เท่านั้น
นี่ครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวเราขอปรึกษากันก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งละกันนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยต้องอย่าทำหน้า
บขอให้
ะ
เศร้าดิ
พวกผมได้เข้าไปขายสำหรับ Innisfree ด้วยนะครับต้องขายดีแน่นอนถ้าพวกเราได้เข้าไปขายฮะเดี๋ยวรอดูเลยนะ
อ่ะ
เริ่มงานพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
ใจเย็นเนาะแม่เนาะ
เออลูกลูก
ครับขอบคุณนะครับ
โอเค
ลูกขี้อ่อนน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกขี้อ่อนน่ะ
ยิมกับติวเตอร์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสัมภาษณ์งาน
ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกของการมาสัมภาษณ์งานด้วยแหละ
ใช่
เราก็เลยไม่ชิน
ครับผม ก็พูดถูกบ้างผิดบ้าง
พูดพูดถูกๆเต้นผิดๆถูกๆ
<laughs> ครับผมแต่ก็พี่ๆทุกคนก็ช่วยช่วยพูดให้จนถูกจนได้
ใช่ผิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เขาช่วยหมดเลย
เออ
แล้วที่กรรมการบอกว่าแบบเฮ้ยยิมน่ารักกว่านี้รู้สึกไงบ้างคะ
ถูกแล้ว
ต้องยอมแหละครับ <laughs> ความน่ารักของเขาอะ
เออ
ผมหล่อพอละ
เออ
โอเคได้
ได้
แล้วคิดว่าใครจะได้รับเลือกในครั้งนี้คะ
ถูก
ผม
ผมด้วย <laughs> ก็คือคิดว่าน่าจะได้ทั้งสองคนเลย
ขอให้ได้ทั้งสองสาย
<laughs> สะดุ
และคิดว่าถ้าเป็น Innisfree Staff เนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ต้องเจอกับลูกค้า Innisfree ที่น่ารัก่
ใช
ทุกๆคนเลยหลายคนเลย
ใช่ครับเพราะลูกค้า Innisfree เนี่ยคอย สนับสนุนพวกเราด้วยแล้วก็คอยสนับสนุน Innisfree ด้วยลูกค้าก็น่ารักมากๆครับ
สุดท้ายอยากจะให้ทั้งสองคนให้กำลังใจกันเองหน่อยว่าแบบเอ้ยเราจะผ่านมันไปได้สำหรับการสัมภาษณ์งานครั้ง
สู้ๆสู้ๆ
สู้ๆสู้ๆ
ขอให้พวกเราเนี่ยสองคนผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ได้เป็นเซลล์ขายของ Innisfree สักที
อ่าอ่า
ครับก็ฝากทุกคนนะครับ Subscribe ช่อง Innisfree นะครับผมก็จะมีคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ก็ยิมกับติวเตอร์ก็ขอฝากทุกๆคนคอย support Innisfree ด้วยนะครับแล้วก็รอ support พวกเราด้วยนะครับว่า อี พี ต่อไปจะมีอะไรมาบ้างนะครับก็
ทำไมมันพูดเหมือนกันเลยวะ เออใช่อีพีต่อไปมีอะไรบ้าง
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
แม่ทั้งคู่แม่แม่ต้องให้ทั้งคู่ ถ้าไม่ให้วีนถ้าไม่ให้บวกเลยวีนลูกวีน Behind the scene
หมิวเคยกินแต่ส้มใส่น้ำผึ้ง
ใช่ครับ
อืม
ยิ้มยิ้มต่อนะครับ
ยืนต่อดิ
<laughs>
เชิญ
เป็นตัว ตัวโปรดเลย
ครับ
ขอดูดูบท
อ๋อ
นิดนึงได้ไหมครับจะ
อ่าไอ้ลูก
แล้วรู้จักสินค้าขายดีของ Innisfree บ้างไหมคะ
รู้ครับ ตัว Green Tea Seed Serum นี่ครับ จะช่วยเติมเติม
เติมน้ำให้ผิวเออ
โอเคครับผม
โอเค ให้เต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
ได้เลยครับ
เฮ้ย
เออ
ชึบ
เออเลื่อยเลื่อยเบบบูเบบบู เออซารังเง อ่ะ มี twerk นะ twerk
ผมไม่ยอมไป
อ่ะพอค่ะพอ ใช่ไหมถูกไหม
มา
ที่แหละโอเค ต่อได้เลย ยิ้มไม่ยอม ครับช็อป Innisfree นะครับสามารถเอ่ออะไรนะ
อ่อนโยน
อ่อนโยนความชุ่มชื้น
ค่ะช็อป Innisfree
ช็อป Innisfree นะครับอ่อนโยนเพิ่มความชุ่มชื้นถึงเจ็ดร้อยสิบเท่าเลยนะครับ
เออ เปอร์เซ็นต์
เจ็ดร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อ่ะพอ
โอ้ย เหนื่อยอ่ะ <laughs> ตอมอรีแอคเหนื่อยจังเลยนะครับผมเป็นคลิปที่ดูแล้วเหนื่อยมากเลยรู้สึกได้เลยว่าการเป็นมูยิมเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆการเป็นมูยิมคือเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมแต่น้องทั้งสองคนเนี่ยก็น่ารักนะครับผมเรารู้สึกว่าเราอยากรอคอยดูที่เขาไปเป็นพนักงานแล้วอะเพราะว่าเราได้เห็นรูปที่เขาไปเป็นพนักงานที่เมกา Oh my gosh Oh my god don't you know มัน savage เลยก็คือติวเตอร์คือแบบดื้อมูยิมคือคียอหรอคียอหรอมากเลยนะครับผมก็คลิปนี้เราได้เห็นการสัมภาษณ์งานว่าเออถ้าติวเตอร์กับยิมเนี่ยไปสัมภาษณ์งานจะเป็นยังไงแล้วยิมก็พูดได้น่ารักติวเตอร์ก็พูดได้น่ารักมากเรารู้สึกว่าคลิปนี้ติวเตอร์คือสิบขวบสิบขวบคือสิบขวบในสายตาแม่เสมอนะครับผมแต่แม่อะไรอยากมีติวเตอร์ของตัวเองเออไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม <laughs> แล้วก็ยิมยิมก็คือ character นางก็คือเนี่ยแหละเพราะอย่างนี้ทุกคนถึงรักยิมยิมเป็นตัวเองอย่างนี้แหละเพราะทุกคนอะไรฉันก็เลยงงแล้วเนี่ยเพราะว่ายิมเป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็เลยรักยิมนะจ๊ะบอกเลยนะครับผมและอีกอย่างคือชอบที่สองคนนี้เต้นเพลงเกาหลี เต้นเพลง G กับเพลง Eleven นะครับผมเพลง G ก็ของ Girl Gen Eleven ก็ของวง ไอฟ นะครับผมบอกได้เลยว่า ถูกใจไอ้ขนาด เพราะว่ามันเป็น เกาหลีอ่ะ เออ ก็คือเขาชอบเกาหลีแล้วหนึ่งก็คือแบบ เฮ้ยดีอ่ะ มันแหละซันในมาเมอีรนะเจโรจีปังเนี่ย โอ้ เลิศนะครับผมก็รอคอยสำหรับ Innisfree อี พี ที่สองเลยนะครับผมถ้ามาแล้วบอกตมด้วย บอกตมด้วยแท็กมาบอกว่า เฮ้ย มาแล้วไปดูด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมทุกคนหากชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว รู้สึกเหนื่อยกับการหัวเราะมากๆเลยเป็นคลิปที่ตลกมากๆ สัมภาษณ์งานอะไรตลกขนาดนี้ไม่แน่ใจนะครับผมโอเค คืนนี้มีไลฟ์กันอย่าลืมมาดูนะครับผมวันนี้ตมขอตัวไปก่อนแล้ว อันยอง